เผอิญไปค้นเอกสารมาเรื่องหนึ่งคืออะไร ท่านทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก หัวหน้าครอบครัวได้ดีมากเลย แหวนพระธรรมรงค์วงนั้นที่ใส่อยู่เป็นแหวนที่ไม่เคยถอดเลยนะครับ เป็นแหวนที่ถอดมาจากศพลูกคือพระองค์เจ้านพวงศ์ แล้วก็ใส่ไม่เคยถอดตลอดชีวิต รักลูกมากเลย แล้วสอนลูกดีมาก การสอนของลูกสอนทุกอย่างแม้กระทั่ง เอาเธอเดินไปหยิบของที่ท้องพระโรงมาซิ ระหว่างเดินมาเธอเห็นอะไรบ้าง เป็นคนหัดสังเกตหรือเปล่า ดูนะสิ่งนี้ควรทำไม่ควรทำ ท่านมีเอ่อท่านมีคนหนึ่งคือเพ็งเพ็งกุลน่ะ ท่านสอนทุกอย่างออกจากปากจนกลายบทจนกลายเป็นบทพระราชนิพนธ์จากการสอน ท่านรู้ไหมใช้ชื่อบทนั้นสอนว่าอะไร ชาญพระศรี คายทุกอย่างจากปากให้กับลูก เพราะนั้นต่อไปในอนาคต ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเมตตาจงทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเขาเมตตา ผมอ่านเจอหนึ่งคำอาจารย์ อย่าทำตัวเก่งมากอยู่ยาก ท่านบอกเลยอาจารย์ ชาญพระศรีเนี่ยอย่าทำตัวเก่งมากอยู่ยากต้องเข้าทางลมนะฮะ อันนี้คือสิ่งบอกนะครับ